สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Terminal 21 นะครับนี่อโศกนะกลางเมืองอีกแล้ว วันนี้ที่นี่เขามีงานของ ดรีมทอย นะครับ ก็คือบริษัท ดรีมทอย ที่เขานำเข้าของเล่นนะของประเทศไทยนะจากญี่ปุ่นนะครับ จัดใหญ่โตเลยนี่เห็นไหมข้างล่างเลย ที่ Terminal นะก็เลยวันนี้วันแรกนะวันที่ 27 นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในงานนะครับ ว่าเป็นยังไงนะอย่าลืมตามไปดูกันไป อันนี้บรรยากาศภายในงานนะ ก็จะเห็นว่ามีสินค้าค่อนข้างหลากหลายเลยนะ นี่ ผมว่ามีเยอะเหมือนกันนะ มีพลาสติก model ก็มานะด้านนู้นนะกับกันดั้มนะ แล้วก็เท่าที่ดูด้วยสายตาคร่าวๆตอนนี้นะครับ ก็มีสินค้าของทามาชิมาลดราคาด้วยนะ บันได banpresto figure ทั้งหมดนี้มากันให้ลุ่มล่ำ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ทั้งสองฝั่งนะจะแยกเป็นฝั่งของ ทามาชิสปอร์ตกับ banpresto นะครับ ก็ทางซ้ายจะเป็นของ banpresto ก่อนนะก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ figure ต่างๆนะฮะ นี่ ก็จะเอา figure มาโชว์นะ แล้วก็มีตัว figure ขายในงานนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาคร่าวๆกัน นะแต่ดูอย่างงานของ อุ้ยโอ้ราคาถูกจริงว่ะ นี่199หมดเลยครับท่านผู้ชม199ทั้งกองนะฮะ นี่อย่างงานทอมเจอรี่เนี่ยที่เป็น ตัวนี้ก็199นะ นี่199หมดเลยเห็นไหมเห็นราคาไหม โอ้ นี่ใครเก็บ figure นี่คือสวรรค์ของคนเก็บ figure นะวันนี้ นี่อินุยาชะ199โอ้ แรม199นี่ตรงนี้คือ199หมดเลยนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นงาน Q Pocket เยอะนะ โอ้ ทีนี้มาดูตรงส่วนที่เป็นด้านหลังที่ไม่ใช่กล่องลดราคานะ อันนี้ก็จะเป็น figure ราคาปกติเนาะ อ๋อ นี่อย่างคู่นี้ที่เป็นลูฟี่กับ รุจิก็645อันนี้ราคาปกติ นะครับ
อ๋อ นี่ร้านเนี่ยนี่เหรอ
อ๋อ ตรงนี้จะเป็น figure ใหม่ราคาปกตินะที่ขายนะฮะ อ๋อ แล้วก็มีพวกพลาสติกประกอบด้วย อ๋อ นี่เราก็ปนๆกันเนาะ ก็ดีเหมือนกันนี่ ราคาพลาสติกประกอบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอดูหน่อย มาดูวูดดี้ปกติ 1,000 กว่าบาท ไม่มีราคา อันนี้พวกงานที่เป็น มดแดงนะ เป็นงานพลาสติกประกอบนะครับ Figure-rise Standard เดี๋ยวลองหยิบมาสักกล่องนะ Black เท่าไหร่ดูซิ เขาไม่มีราคาติดแฮะ อ๋อ นี่จะมีตรงนี้กล่องนี้นะเขาบอกเขาได้เป็นราคาพิเศษนะไอจากเรื่อง อันเนี้ย ตัวนี้ก็ ไปดูราคาสิ 1,200นี่พิเศษเหรอวะเนี่ย นี่หุ่นพระเอกเลยตัวนี้เคนบุ โอ้พอมาวันแรกเขายังแปะราคาไม่หมดเลย อันนี้มาดูในส่วนของงานทามาชิที่ทามาชิที่นี่ราคาเป็นยังไง ขอดูหน่อย อ๋อ นี่ figuart ลาโอนะ อันนี้มาละ อันนี้ที่ถ่ายที่สะพานเหล็กจะไม่มีลาโอตัวนี้นะ อ๋อ นี่แล้วก็มาดูนี่ งานเซย่าที่เป็น ตัวNetflix นะ อันนี้เป็นตัวโชว์เขานะฮะ มีขายแล้วนะ 2,000 กว่าบาท นี่แมคเคนยูรอไหม พี่แมคเคนยูเรา เกาะนี่ก็มาจากนเรศวรมหาราชเลยนะ <laughs> แต่กล่องมิดนี่อย่างใหญ่นะครับ กล่องใส่ เกราะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดูตัวงานอื่นกัน โอ้ งาน Robot Spirit ก็เยอะมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เขาไม่แปะราคาว่ะ ราคามัน ยังไม่ทำราคากันเลยอะ นี่เรามาเร็วไปมั้งนี่ผมมาตอนเที่ยงนะ เพิ่งเปิดงาน เหมือนยังทำราคาไม่เสร็จนะ อย่าง XX Star นี่ปกติพวกนี้ก็499แหละ ที่ลดอยู่ปกติตอนนี้นะในทามาชินะ เหลือแค่อีวากาเล่ก็จะเหลือแค่ตัวนี้แล้วมั้ง แล้วก็ figuart mini ก็ไม่มีราคาเหมือนกัน ข้อเสียของการมาเร็วนะก็คือ เขาแปะราคาไม่หมดจริงๆนะครับ ก็คือกำลังไล่แปะอยู่นะตอนนี้เที่ยงครึ่งบ่ายโมงละ ก็ เหมือนกับว่าถ้าอยากรู้ราคาก็ต้องไปสอบถามเอาที่เคาน์เตอร์ก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะ แต่ก็มีตัวที่ลดราคาอยู่นะบางตัวก็ลดบางตัวก็ราคาปกตินะต้องถามเอา ตอนนี้ นี่ก็งาน Figuarts Mini นะที่เป็นพวก ตระกูล Spy Family นะฮะ อ๋อนั่นคาลิบานที่เป็น Universe นะที่เพิ่งมาใหม่นะ <laughs> นี่ อันนี้ตัว Figuarts นะที่เป็นหน้าใหม่นะครับ <laughs> นี่ก็เซตไอ้นี่ดี ของผัวเมียคู่นี้นะ รอยฟอร์เจอร์ อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ของ Figuarts นี่ นี่โชว์ตัว Figuarts เลยนะ นี่ฟรีเลน อ๋อเซตข้างหลังนี่บูมากับหัวโคนนี้ก็ไม่เห็นนานแล้วนะ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ เนี่ยเอามาโชว์เอามาขายผมยังไม่เห็นของนะ นี่แล้วก็โกคู ร่างนี้นะร่างเด็กอันนี้รอบนะ
อุ้ย นึกว่าจะดูวันนี้
อันนี้ตัว เรโน่นะครับจาก ไคจูนะครับ นี่อันนี้ตัวที่เขาแกะโชว์ละ อันนี้งานจริงงานจริงเมื่อวานเห็นในงานในกล่อง ไปดูในตรงพลาสติกประกอบหน่อย เอ๊ะงานมันก็ ไม่ใหญ่มากเนาะ ตอนแรกดูจากข้างบนเหมือนจะเยอะเลย แต่ก็งานใหม่ๆก็มานะเนี่ยอย่างตัวที่เป็น Freedom Seed Freedom ก็มานะตัวนี้ ที่นี่ขายเท่าไหร่ 1,050 บาทก็ราคาปกติ นะครับ ตัว Mighty นะ ตัว Destroy Gundam ก็ 5,000 เนาะ นี่ของยายูเมยะ <laughs> นี่เราอยากได้ Thousand Sunny อ่ะ เขาลดราคาไหมอ่ะ620ก็ราคาปกตินี่หว่า ใช่ไหม Going Merry ไม่มีราคา แต่นี้ก็ราคาปกตินะผมว่า ซื้ออย่างนี้ได้ราคาประมาณนี้แหละเดี๋ยวลองดู RG RX 78ก็ไม่มีราคาเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ทำราคากันเลยอะ อะไรวะเนี่ย งานมีวันที่ 20 วันนี้นะวันที่ 28 นะครับถึงวันที่ 5 นะมิถุนายนนี้นะ งาน hobby นะ showcase นะของ ดรีมทอย อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาแปะโชว์นะ เป็นตัวราคาพิเศษรุ่นพิเศษต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นราคาลดนิดหน่อยนะ อ๋อ อันนี้มีงานที่เป็น event limited อยู่นะ ดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อเป็น HG ใส ของกันดั้มกับฮาโร่เนาะ นี่ตัว limited นะ ใครหาตัวไหนก็ลองมาดู นี่อะไรซีดอ๋อ อ๋อ ด้านหลังก็จะมีอันนี้เป็นพวกงาน Transformer นะแล้วก็มี DC อยู่นะ แล้วก็เป็นตุ๊กตา มีตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นบอร์ดเกมนะครับ ก็มีบอร์ดเกมด้วย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกล่องสุ่มแหละ ตัวมา นี้540 QMSV 600นะ โอ้ร้านนี้ราคาแพงกว่าเฮ้ย สมก็เป็น ราคาในเมืองเลย <laughs> โอ้นี่เขาขายกัน แพงนะบวกบวกร้อยเลยนะกล่องสุ่มนะ ดูร้านนี้สิ นี่ก็มี QMSV เหมือนกัน ตอนนี้490กันดั้ม ฟรีดอมก็490หรอ อันนี้ถ้าซื้อตัว KMSV มาซื้อของฝั่ง ของบีมพลอยจะถูกกว่านะ ร้านข้างนอกจะขายแพงกว่านะ เขาจะมีโปรโมชั่นนี้ด้วยนะ ถ้าซื้อครบ เท่าไหร่นะ500ได้นี่1,000ได้นี่2,000ได้ ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย2,500ได้ Figuarts mini อ๋อ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็นตัวแจก ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมราคามันแปะไว้สูงจริง อ๋อเขาไว้แจกนะ ถ้าเมื่อซื้อสินค้าครบนะฮะ อ๋อ แต่ว่าถ้า3,000นี่ Robot Spirit นี่ไม่มีแล้วนะ สินค้าหมด อ๋อ นี่ ถ้าเท่าที่ดูนะ บรรยากาศในงานนะครับ มันก็ งานมันไม่ได้ใหญ่มากอย่างที่คิดนะครับก็จัดหอชั้นล่างนี่แหละของเทอร์มินอลนะ แล้วก็ ตอนนี้เท่าที่ดูเอาตรงๆนี้ราคาก็ไม่ได้พิเศษ ขนาดนั้นนะครับ นอกจากตัว figure ที่เป็นพวก Q Pocket กับที่เป็น figure เก่าๆลดเหลือ199อะไรเงี้ย ซึ่งก็มีให้เลือกเยอะกว่า ช็อป นะครับช็อปทามาชิสปอร์ตหรือว่าช็อปดรีมทอยมันก็จะมีไม่เลือกให้ไม่เยอะเท่านี้นะ แต่ว่า สำหรับคนที่อยู่ในเมืองก็ถ้าอยากลอง figure 199ก็โอเคนะก็ราคาก็ถูก แต่ว่ามันก็มีเฉพาะรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นที่เขาไม่ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างของ Toytopia หน่อยว่า Toytopia เขามีอะไร น่าสนใจบ้างไหมนะก็เดี๋ยวดูก่อน นี่ลงมาชั้นล่างแล้วลงมาชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นบูธของ Toytopia นะ ก็เขาจะเป็นร้านขายของเล่น figure นี่แหละเหมือนกัน แต่ว่า จะมีพวกงานที่เป็นงานลิขสิทธิ์ พวกเนี่ย DC Marvel อะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่ Hot Toy นะ แล้วก็มีพวกจากการ์ตูนดังๆนะ One Piece อะไรพวกเนี้ย แล้วเขาก็จะมีงาน ที่เป็นงานNendoroid เยอะ นี่เข้ากล่องสุ่มหมดอะ กล่องสุ่มที่ขายใน Toytopia นะ อย่างที่เป็น One Piece Kitty Garfield อะไรพวกเนี้ยงานที่เป็นงานการ์ตูนนะ character ซะมากนะครับ เดี๋ยวดู Nendoroid ซิ คุราม่า 2,200ก็งาน Nendoroid ตอนนี้คนจะยังนิยมอยู่ไหมก็ยังมีคนเก็บอยู่ไหม แต่ผมไม่ค่อยได้ตามไม่ได้เล่นงาน Nendoroid เลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะออกมาเยอะมาก <laughs> เล่นนี่ต้องใส่จะไส้แตกนี่กรนะฟรีกกรฟรีก งาน Nendoroid โอ้นี่มีผมให้นี่ <laughs> กรฟรีกร่างสุดท้ายนะ มีผมสั้นกับผมยาวให้นะ 1,900 แล้วก็มีตระกูลนี้กล่องใหญ่เลยนะไททันเพราะว่าเข้าใจว่า พวกนี้จะมีเขาเรียกอะไร object เยอะ object ที่แถมมาให้อะไรเงี้ย นี่เอเลนนะ <laughs> มีหน้านี้ด้วย เอเลนเยเกอร์นะ 1,700 อ้าวถูกกว่ากอนฟรีอีกเว้ย นี่ มีคาสะก็มี อ๋อ นี่เขาจะมีในส่วนของ Pop Up Paradise ด้วยนะ ที่เป็นงาน figure นะครับ ของ Good Smile นี่โอโรจิดับโป ตัว Pop Up Parade ไม่ว่า Parade Pop Up Parade โอ้ อ่านผิดตลอด ก็พวกนี้ figure ก็ราคาก็แพงอยู่นะ ดูเสาหลักสิ Pop Up Parade นี่ตัวละ 1,400 เอาไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่างานของ Pop Up Parade นี่ detail สวยนะ นี่เดี๋ยวดู อย่างเงี้ย จอมามิลินใช่ไหม ผมว่าหน้าเขาสวยนะ สวย สวยกว่างานเคลน แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ย นี่เรรูมุ จะเกิดใหม่เป็นสแลมเหมือนกัน นี่คาซุมะคาซุมะ คาซุมะคาซุมะ ไอตอนใช้ steel <laughs> steel ได้แต่กางเกงในนะคาซุมะ จากโคโนซึบะนะฮะคาซุมะตัวเท่าไหร่ 1,400แล้วก็มี Figma จริงๆ Pop Up Parade นี่เยอะนะ ก็มีเยอะเหมือนกัน ใครหางาน Pop Up Parade ก็มาดูได้นะ นี่อย่างน้องเม็ดเลือดนี่ก็ยังมีอยู่นะ ดูซิงานเก่าอย่างนี้จะราคาเท่าไหร่ ก็น่าจะเท่ากันนะ 1,400 หมดสำหรับ Pop Up Parade น่าจะ 1,400 หมดแล้วเนี่ย แล้วก็งาน Figma Figma นี่จะมีเฉพาะเรื่องนะจ๊ะ แอนนาจากชาแมนคิงก็ 2,600โยเท่าไหร่ดูสิ ทำไมเขาไม่ไว้ด้วยกันวะ โยกับแอนนานะ โยก็ 2,600 นะ เอาจริงๆนี่ไม่ลดราคาเลยนะเนี่ย เอ๊ะ Figma กล่องนี้แปลก <laughs> เขาทำเป็น Figma นะ แต่ว่ากล่องเขาเหมือน figuart เลยอะ ถอดเสื้อได้ อ๋อเป็นชุดผ้า โอ้ยเป็นชุดผ้าเลยถอดได้ 3,400 คุณพระ Female Body จากอลิส แล้วเนี่ยไอดอลเนี่ย ซูมิเละ 4,800 แล้วนี่คืออะไร ฮัลโหลกู๊ดสมายนะ ชินจิ ตัวละ800อ๋อ เป็นดีไซน์แบบนี้หมดเลยนะ แล้วก็มีงานโมเดลลอย โมเดลลอยเอามาไม่เยอะมากนะเดี๋ยวดูซิมีตัวที่เรา อยากได้ไหมไม่มี มีมาชินก้าเซ็ต ตอนนั้นเราดูที่มาบุญครองมัน 1,300 ใช่ไหม ที่นี่ 1,600 อ่ะ ดูดิเห็นไหม นี่มันราคาพิเศษจริงวะเนี่ย <laughs> ดูทอยโทเปียมาบุญครอง 1,300 แล้วลดราคาไป ราคามันไม่พิเศษเลยอ่ะ ผู้เล่นลากัน 1,700นี้มาในส่วนของบูธ ของ Toy Taxi นะครับ นี่งานจะเป็นเอกลักษณ์นะ ของค่าย Toy Taxi นะครับ อันนี้งานของ Toy Taxi นะ นี่แล้วก็เป็นงานที่เป็น signature เขานะพระนารายณ์เขานะ โหสินค้าพระนารายณ์นี่เขาเยอะเหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็น แล้วก็ นี่ก็มีเสื้อด้วย เสื้อตัวอะไรพระนารายณ์นี่ ก็แล้วแต่คนชอบนะใครชอบลายเส้นเขาก็จัดไปเนี่ยสินค้า เจ้านี้นะของคนนี้เขาเยอะ หมอนข้าง แล้วก็นี่ก็เป็นพวกกล่องเล็กนะ อ๋อนี้ลดราคาอยู่349 บาท งานทอ นี่เป็นกล่องสุ่มเหมือนกันนะ โอ้โห แล้วใครได้กอไปทำไงวะเนี่ย ร้องไห้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็319 บาทนี้ราคานี้ก็โอเคนะ แต่ถ้าเป็นตัว figure เดิมที่เคยออกของ Endgame ลด 80% เนี่ยเซตเนี้ย ไม่เห็นราคานะอ๋อ ก็ไม่ใช่ราคาด้วย ไม่เห็นราคาเลย อ๋อนี่งานจริงไอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยถ้า300กว่าบาทเนี่ย จะอยากได้คู่นี้สิทอกับเจน ทอกับไมตี้ทอนะฮะ นี่อันนี้300กว่าบาท สวยเหมือนกันนะ อันนี้ของฝั่ง Avenger นะครับของงาน Toy Taxi นะ แล้วก็เซต figure ตัวใหญ่นะนี่อันนี้ที่เขาทำ สร้างชื่อนะตอน Endgame นะ Avenger อ๋อนี่เขาเหลือ399เว้ย อ๋ออันนี้ถูกถ้าใครตามเก็บอยู่นะ นี่เซตเมื่อกี้ ที่เป็น Avenger เนี่ย แต่เขามีครบป่าวะ ก็เหมือนจะมีครบนะทอก็ยังอยู่นะ ฮักทอ แต่ไม่น่าจะมีกัปตันไหมมี กัปตันมาเวล อันนี้เป็นพวกตัวเล็กนะ349 ฮอกอายแบ็กวินโดว์แบ็กวินโดว์วอลแมชชีนแอนแมน มีไม่ครบ อ๋อ ก็ด้านหลังมีงานเลโก้จีนงาน มินิบริก นาโนบล็อก ของจีนนะ แล้วก็มี ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนี่อะไรเนี่ยรถเหล็ก รถเหล็กนี่เหมือนจะมาทุกงาน แล้วก็มีของเล่นทั่วไปนะ โทมี่มาแค่นี้นิดหน่อย อันนี้มีจูจิสึ ของ Anytown ของ Any2 นะ ของ Any2 นี่เขาเป็น นี่เป็น figure คล้ายๆตัว เลโก้เนาะ200ของจูจิสึนะ <laughs> มีนาโนบอทด้วย แล้วก็มี action figure ของเขาเองเลยนะ 1,015 บาท แล้วกล่องหนักเหมือนกันเฮ้ เอ๊ะจูจิสึนี่เขามีของ figuart ไหมมีนี่ ออกแสดงว่าออกหลายค่ายเฮ้ เฮ้ยอันนี้แปลกดี อันนี้เป็นลาย มินิรถลันเล็กนะ แต่ว่า มันวิ่งได้อะเป็นแม่เหล็กอยู่ข้างล่างมั้งถ้าให้เดานะ เป็นรถเหล็กแหละ แต่ว่า น่าจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างล่างก็ทำให้มัน วิ่งไปตามถนนนะ เออ ก็ไอเดียดีนะ present อย่างนี้ อ๋อ มันคือรถเหล็กนี่พวกนี้ ของมินิ GT นี่ลดราคา600มันคือรถสเกลที่ detail ดีนะครับ ไม่ใช่เหมือนพวก รถถูกๆอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ Hot Wheel อ่ะเออพวกนี้มันจะ detail ดีกว่านะดูดิ ของ Mini GT นะ ผมเคยถ่ายให้ดูละ detail เขาจะสวยเลย เป็นรถสเกลนะ ก็ เรียบร้อยเดินงาน ดรีมทอยเรียบร้อยนะครับ ได้ของมานิดหน่อย <laughs> ถามว่าได้อะไรมาหรอ ได้ Thousand Sunny มากล่องหนึ่งนี่ นะครับ ก็เพิ่นว่า จะซื้อมานานแล้วแล้วว่าไม่มีโอกาสซื้อพอดีเนี่ยมันของมาขาดตลาดไปพักหนึ่งอันนี้มันของมันเริ่ม reproduct เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Thousand Sunny เรือของลูฟี่นะลำเล็กนะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะ ก็เขาลดเหลือเท่าไหร่นะ500กว่าบาทมั้ง540 545 บาทนะครับ จาก600กว่าบาทเขาตั้งไว้นะครับ ก็จะบอกว่างานที่เทอร์มินอลเนี่ยคราวนี้ ที่มันลดราคากันมากๆเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นของ ดรีมทอยเองนะครับบูธด้านหน้านะส่วนบูธอื่นที่เขาเข้ามาร่วมละเนี่ยก็เป็นบูธที่แบบว่าเหมือนกับเขา มาจอยเฉยๆแล้วก็ อาจจะเสียค่าที่อะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับราคาปกติบางชิ้นก็แพงนะกล่องสุ่มนี่เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ หลายร้านก็ราคาแอบสูงบวกนิดนึงบวก100นึงอะไรเงี้ยบวก100บวก50 80 บาทอะไรเงี้ยนะครับก็ จะบอกว่าถ้ามาเดินเฉพาะของ ดรีมทอยเนี่ยก็โอเคนะดูพวกงาน figure หุ่นยนต์ต่างๆนะครับของ ดรีมทอยก็ ลดราคานิดหน่อยนะครับบางตัวนะใครที่อยากจะซื้ออยู่แล้วนะก็ลองมาดูนะครับแล้วก็ ในงานเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อเยอะเนี่ยเขาก็จะมีของแถมอย่างของผมเนี่ยซื้อ500เขาก็เลือกได้อะไรก็ได้แบบนี้มาชิ้นหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมดู น่าเป็นของไรเดอร์แหละ เหมือนที่เก็บการ์ดมั้ง ตัวเองก็ไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่า ก็แลกมา500แล้วก็จะมีถ้าแชร์เพจเขาก็จะให้ของนี้มาเป็น แฟ้มของทามาชินะครับ ก็ ไม่เป็นไรแฟ้มธรรมดาแต่ก็สีสวยดี นะแฟ้มใส่เอกสารนะครับของทามาชินะครับก็สวยดี ประมาณนี้สำหรับงานของ ดรีมทอยนะครับที่เทอร์มินอลนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนัทหมีด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามชมไปแล้วครับ